นองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด กาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่และบริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย ห้างร้านใดองค์กรใดสินค้าใดนะครับอยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าของท่านผ่านรายการของเราศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส สามารถติดต่อมาที่คุณคำจันทร์เสาคำเขตครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ห้า เก้า
ยกที่สองครับ ติดเชือกครับกรรมการแยกออกมา สายหน้าครับนิธิกร พลอยขาวต่อยแทงสวนครับจังหวะใครจังหวะมันล็อกล็อกคลองได้ครับพลอยขาวเข่าอาชีพอยู่แล้วครับนี่ฮะ ตี เหลี่ยมเข่ามาไม่ยอมครับไม่ให้ตีกินเปล่าเหมือนกันครับนิธิกร
แม้ว่าจะไม่ใช่เข่าอาชีพเหมือนพลอยขาวแต่นิธิกรก็มีทั้งนอกทั้งในนะครับโดนเตะขาไป แทงเข่าขวาครับนิธิกร อ้าวไม่มันจะแลกศอกกันครับเจอเหลี่ยมไม่ดีเท่าไหร่ครับ เอาละครับเองจับมาข้าจับคืนแหละนะแล้วตีกันไม่ได้ครับต่างคนต่างจับยุทธการแสงสีครับแยกออกมา
ยกที่สองนี่ใช้กำลังเลยเลยครับไม่สนเลยครับไม่มีเผื่อเหลือเผื่อขาดครับมั่นใจในเกมเจาะยางไปทีๆเลย ถึงตัวอีกแล้วครับนิธิกร คำยันครับคำยันน่าจะคำแล้วจะเสียบ มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดแล้วครับเพราะว่าพลอยขาวนี่เข่าอาชีพอยู่แล้วอุ้ยสับศอกครับศอกขวาเมื่อกี้ครับ
โอ้โหเปิดศอกขวานะครับแม่ทีมงานนี่สั่งให้เบิกทางด้วยการถีบนำไปก่อนนะครับ ต่อยลำตัวครับเจอเข่าขวาคืนหมัดขวาถักขาครับจากพลอยขาวครับ แทงเข่าซ้ายครับแม่ขวางดีครับนิธิกรครับ แยกออกมาครับยุทธการ
ทีบพิธีกร อ่ะทีบคืนครับเตะโอ้โห ดึงขาหลบนิดเดียวครับ หมุนติ้วเลยครับพลอยขาวโนมแตะน่วมเข้าไปใหม่เป็นเกมลงทุนครับนี่ฮะขาแรกขาลุย แพ้ชนะไม่รู้แต่เขานี่ฮะส่งขาแรกเตะขวา ดอกหลังนี่โดนจับเทเลยครับ
ลุกขึ้นมาเร็วครับพลอยขาวครับ พยายามที่จะชวนปะทะนะครับปักศอกขวาไป ดูว่าเอาละครับคล้องได้คล้องได้ตีได้ครับ นิธิกรพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกแม่จังหวะนี้ ชิงกระสอดในไล่แขนครับแทงเข่าซ้ายได้ครับ ตีซ้ายโต้ครับพลอยขาวเจอยัดซ้ายมา พยายามจะตีซ้ายนะครับแต่ว่านิธิกรยกขวาบัง แยกออกมา
ยังสรุปไม่ได้ครับสองยกเกมยาวหนังชีวิตครับเพราะว่าทั้งคู่นี่เปิดหน้าท้าดวลเลยครับเล่นทั้งกำลังเล่นทั้งอาวุธเลยครับดูเจาะยางอีกแล้วอย่างซ้ายของนิธิกรครับมา บังให้ดีนะฮะถ้าบังผิดหลักผิดเหลี่ยมก็ยางแตกยางรั่วได้
ยังเป็นไปได้หมดทุกอย่างนะครับทีมงานชี้ที่ขาครับ ชี้ที่ขานิธิกรกอดเอาไว้แล้วตีเข่าขวาได้ทีหนึ่งครับพักสักครู่เดียว
หมดยกที่สอง
นี่คือภาพยกสองที่ผ่านมาครับ สับศอกขวาดอกนี้ฮะ ผงะไปเหมือนกันนิธิกรต้องถอยเลยครับ ภาพช้าอีกหนึ่งชัดๆครับ ไม่เข้าเหลี่ยมฮะ ฟันเต็มเหนียวฮะเหลี่ยมยังไม่ได้เท่าไหร่ครับแต่จังหวะฟันเนี่ยดี โอ้เก็บเกมเดินเบียดเดินแลกเดินลุยนี่ของทางด้านพลอยขาวแต่ว่าจังหวะรับของนิธิกร มาดูแล้วยกต่อไปนี่เป็นยกที่สามครับนี่คือมวยคู่ที่สองกับศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส
ขอบพระคุณนะครับ เอส เค เอส Empire ครับผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยระดับโลกส่งขายไปทั่วโลกครับ อุปกรณ์มวยที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยครับ เอาละครับนิธิกรก็ยกนี้นะเดินเร็วขึ้น แทงเข่าขวาดักเอาไว้ครับพลอยขาวครับอ่ะถ้าเกิดตีเข่าก็นู่นแหละครับหลังสงกรานต์นะครับพลอยขาวบอกของชอบของชอบอยู่แล้วอยู่ที่จังหวะใครเอาเข่าขวาไปเจอสายโต้
เกมที่ถนัดของพลอยขาวคือเข่าเลยต้องชวนค่ะชวนเล่นเพลงเข่าครับเกมใครเกมมันนะ ดูว่าตีเข้าไปนิธิกรชิงจับหาเหลี่ยม มวยเข่านี่ใช้กำลังเยอะครับ ถ้าอ่อนเนื้ออ่อนนมแล้วยุ่งได้ครับเพราะนี่ยกสามฮะ
อืมเอาละพยายามจะสับนะครับนิธิกรครับ กดแขนเอาไว้ครับพลอยขาว ยุทธการแสงสีแยกออกมาครับสงครามเข่านะครับเนี่ยครับถึงตัวเร็วครับนิธิกรก็แม่นี่ครับชอบชอบโอ้ยโดนจับสะพายแรงตีเข่าซ้ายครับเสียทรงไปเล็กน้อยครับทางด้านของนิธิกร
โอ้โหจังหวะเหมือนที่บอกแล้วครับ พลอยขาวนี่แกตีเร็วครับ แต่งตัวบางทีตีไวอ่ะถึงตัว มันไม่ได้แล้วครับอย่างนี้นิธิกรต้องสู้แล้วครับวงใน กดหน้าจับสวยครับ อ่าต้องชิงจับให้ได้คืนครับพลอยขาวตี กันไว้ก่อนครับนี่ฮะเอี้ยวตัวออกข้างอยู่แล้วพลอยขาว
นะแยกออกมาครับแยกออกมาครับโอ้แงะยากหน่อยอ่ะมาสร้างจังหวะกันใหม่อืมเหงือเหงือหมัดขวามาก่อนครับพลอยขาวครับนิธิกรจับดีแต่ว่าพลอยขาวชิงตีก่อน สายไปเจอขวาโต้แทงเข่าขวาครับพลอยขาวครับแล้วพยายามจะสอดในครับอ่ะสอดไม่ได้เจอเข่าซ้ายของนิธิกรเข่าซ้ายเหน็บไปอีกทีหนึ่งครับนิธิกร
เอาแล้วครับข่าวคนละทีคนละดอก หนีบเชือกไม่ได้กรรมการดึงออกมาแล้วบอกอย่าจับเชือกทั้งสองคน มาอุ้มอุ้มไว้ก่อนครับมาพยายามจะรูดออกมาแล้วตีพลอยขาวเอ้า โอ้โหนี่ฮะยังไม่มีใครยุบเลยครับไม่ยอมครับ
แยกออกมาครับ แยกออกมาฮะ แล้วมาสร้างจังหวะกันครับเอาหวดขาครับ หมัดขวาไป แล้วก็ล็อกรัดตีเข่าซ้ายครับเจอซ้ายโต้ แม่ขวามาพลิก ใครจะอ่อนเนื้ออ่อนนมครับเด้งตีซ้ายครับนิธิกรตีขวามาเจอเข่าขวาแล้วก็ยัดซ้ายครับแม่ มาเป็นไม้คู่ครับทั้งขวาทั้งซ้ายแล้วก็แยกออกมา
เข้าอาชีพอยู่แล้วครับพลอยขาว โอ้ปอดใหญ่ปล่อยแรงจริงๆครับนิธิกรดักแทงสวน มาขามยันพลอยขาว อ่าอย่างนี้ตีไม่ได้ครับแยกออกมาแยกออกมายกสามแล้วครับปลายยกครับ
เตะซ้ายครับนิธิกรครับ พลอยขาว เตะขาครับ นิธิกรคืนคืนยังไง ยังครับโดนศอกขวา และก็ หมดยกอีกแล้วครับท่าน ดูมือมุมไหนก็มุมนั้นแหละครับชนะ
นั่นนะขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
มายกที่สี่ มาดูกันดวลเข่าต่อครับแดงนั่นคือนิธิกรตีซ้ายอ้าวน้ำเงินพลอยขาวขึ้นบนคล้องตีซ้ายตีเหน็บๆครับ โอ้ลูกอึดลูกฮึดปอดใจ ลุยแลกดวลต่อครับ
อ่า พยายามจับแล้วตีครับเอาขวามาซ้ายโต้
จบยกห้ามีไฮไลท์นะครับ
ขวามา และก็ คืนได้ไหมอ่าคืนไม่ได้ก็แยกสิครับ
หมดไม่ได้ครับยุบไม่ได้ครับตี โอ้โหบวกหมัดครับ มาต่อยแล้วจับเลยครับนี่ฮะเป็นสูตรเขาเลยครับพลอยขาวมีขยมด้วยฮะไม่ตีแต่ขยมฮะขยมเอาเหลี่ยมเอาทรง น่าขยมบอกว่าแรงผมยังมีเยอะยังเหลืออีกครับ
พยายามจะงัดศอกซ้ายมานะครับนิธิกรครับ โอ้พลอยขาวนี่แกมีหลายก๊อกเหลือเกินฮะ โอ้โห แลกศอกกันครับ แต่ว่าพลอยขาวเข้าเบรกต่อครับด้วยการขวางและตีซ้ายครับยังไงครับนิธิกรนี่ครับคู่ต่อไปครับคุณผู้ชมครับเป็นต่อ
อ่า <laughs>
เอส พี กันศาสตร์แปะมินบุรีครับจะเจอกับเพชรชัยเมธสจต้งปราจีนครับ
โอ
หรือว่าเจ้าคิมหลวยสสุภัตราครับ
้
ลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุรัตน์จันทศิลป์เดิมนะครับ
ร้อยสี่สิบสามปอนด์นะมวยใหญ่ครับคู่ต่อไป โอ้โหได้ใจแล้วครับตัดลำตัวครับขึ้นบนพลอยขาว เอาแล้วครับดูฮะไม่มีเมืองพอแทง โอ้โหนิธิกรครับดูยังไงครับคออ่อนแล้วครับโอ้ยรับรับไว้แต่เพียงผู้เดียวโอ้โหกรรมการบอกพอแล้วไปต่อไม่ได้แล้วคุณป๋อง
นี่ครับ ลูกอึดลูกทนครับ พลอยขาวครับแม่วันนี้นี่ล่อถึงน็อกเลย
ชนะ
ยุทธการแสงสีครับชูมือไปที่ พลอยขาวสิทธิ์เจการครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์นิธิกรน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดหรือว่าเจ้าพุทธได้ในยกสี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามีไฮไลท์สวยๆให้ได้ชมกัน
ครับที่ผ่านมาแล้วครับว่าจบยังไง ไล่อย่างนี้ครับโอ้โหดักแทงขวาครับแล้วก็ต่อยขวาเข้าไปมาโดนนี้ครับโดนเข่าและโดนหมัดเนี่ยมาตัวแข็งเลยฮะ กรรมการ save เลยครับถูกต้องแล้วครับถ้าปล่อยไปก็เจ็บอีกครับ เจ็บแค่นี้พอฮะนี่อีกครั้งหนึ่งว่าโดนเข่าแล้วก็นี่เข่าซ้ายไปสองเม็ดพอเลยครับจบเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่แบบหมดทางสู้เลยครับ เป็น ที เค โอ ฮะอย่างนี้เทคนิคน็อกเอาท์แบบกรรมการจับแพ้เลยครับ